ใช่จริง
สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะจ๊ะไปดู บรรยากาศการเตรียมตัวล็อกดาวน์หรือว่า Lockdown นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะพา ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของกักตุนนะครับ
ไปแล้วไฟเขียว
เดี๋ยวไปดู ไปแล้วไฟเขียวต้องไปแล้ว ไหนอ่ะ
ไปแมคโครกันค่ะ
โอเคครับ
อะไรนะ
เราจะเตรียมซื้ออะไรมากักตุนดี
วันนี้นะคะเราจะไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูพวกแบบ บรรยากาศว่าในช่วง Lockdown อ่ะ มันจะมีคนเยอะ
อืม
คนน้อยมากแค่ไหน
ใช่
ใช่เพราะว่าเขา Lockdown แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วเราก็เลยเขาเรียกว่ามาซื้อของตุนเก็บนะครับไว้ที่บ้านให้พ่อแม่ไว้ทานจะได้ไม่ต้อง
ใช่เพราะ
ออกไปไหน
ต่อไปหลังจากนี้เราจะไม่ออกไปไหนแล้วนะคะ
ใช่
เราจะทำอาหาร ในบ้านเป็นหลัก
แล้ววันนี้เราก็จะมีเมนูด้วยเดี๋ยวตอนท้ายดูว่าวันเนี้ย เราจะทำอะไรกินกัน
ใช่
บรรยากาศเราก็ไม่ได้ติดมากเนาะค่อย
ใช่
ก็ไม่ได้ลดลงนะ บรรยากาศก็รถยังยังมีเรื่อยๆก็เนื่องจากคนน่าจะทำงานด้วยแหละเนาะ
โทรกันแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงแมคโครแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะเข้าไปดูของข้างในและบรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศพูดถึงเนาะคนเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้ว
อ่าก่อนนะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องฉีกก่อนนะคะ โอเค
ไป ก่อนเข้าเลยไปดูข้างในกันครับ เข้ามาแล้วเราก็เขามีถุงมือให้นะครับนี่เป็นถุงมือใส่
เราต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะก่อนจะไปหยิบจับสิ่งของ
ใส่ตรง เขาแจกให้ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คนละคนละคู่
นี่ พร้อมแล้ว
โอเคไปไปกัน ของเยอะมากมีทุกอย่าง
นะครับ
ใช่ ตอนนี้เราจะมาซื้อผักกันนะคะ
คนเยอะมากเลยเนาะ
คนเยอะมาก เราต้องแบบ
แต่เรามีสเตย์อยู่
ใช่
ตลอดเวลา
เยี่ยม
เป็นไงครับได้ของบ้างยัง
คนเยอะมาก
ได้ของยังเอ่ย
ได้มาเยอะมาก
แต่ว่าก็รอต่อแถวจ่ายตังค์นานเหมือนกัน
นานมาก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
รอเลยนะครับ
ตอนนี้เราออกมาจากแมคโครแล้วนะคะ
เออ
จะบอกว่าข้างในวุ่นวายมาก
ใช่คือว่ายิ่งเมื่อกี้ถามพนักงานเขาบอกว่ายิ่งล็อกดาวน์นะครับคนยิ่งออกมาซื้อของหนักมากกว่าเดิมอีกรวมถึงเราด้วยเนาะ
ยอดยิ่งพุ่งค่ะ ใช่
ใช่คือรอต่อแถวนานมากและข้างในค่อนข้างแบบโอ้โห
ใช่ แล้วโซนของสดนะคือแบบ ถ้าถ้าไม่จำเป็นจะซื้อจริงๆก็อย่าแวะ คือแบบเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวไปดูของที่บ้านกันว่าวันนี้เราได้อะไรกลับมาบ้างแล้วก็วันนี้มีเมนูพิเศษด้วยเพราะว่าแม่ของจ๊ะจ๋าเนี่ยได้ส่งวัตถุดิบหลักมาในการทำอาหารซึ่งวันนี้เราจะเป็นเมนูใต้แบบวิธีกักตัวพร้อมกักตุนนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยครับเพราะว่าตอนนี้วุ่นวายมากไปหมดเลย
อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนจะปิดคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน บ๊ายบาย เอาของขึ้นรถกัน
นี่เรามีผู้บัญชาการมาด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแก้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 
I'm
เอ๊ะ
sorry
เจอกันที่บ้านนะคะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหมูสามชั้นนะเดี๋ยวเราจะมาทำหมูกรอบสูตรพิเศษเป็นเหมือนเมี่ยงหมูกรอบกันนั่นเองครับ เมื่อกี้นะที่หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาหมูสองชิ้นเนี่ยไปต้มก่อน ซึ่งสูตรมีอยู่ง่ายๆเลยใส่ไปเลยต้มไปเลยไม่ต้องรอน้ำเดือด ต้มไปเลย
คือหมูที่เราจิ้มไปนะคะ โอ้โห มันแตกออกมามาก อันนี้ทำอะไรคะ
เอาน้ำส้มสายชูมาทาครับ
อ๋อ ก่อนก่อนลงทอดใช่ไหม
ใช่เพื่อให้มันมีความกรอบในตัวของหนังมัน
ในนี้คือน้ำส้มสายชูนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นถ้วยอาหารหมา
<laughs> ไม่ใช่ถ้วยอาหารคน
อ้าวไม่ใช่ละ
แต่ก็ไม่แน่นะวางไว้ใกล้ๆกันเลย
อย่าให้แม่มา ถ้าแม่มาเดี๋ยวแม่จะบอกว่าเป็นถ้วยอาหารหมา
อันนี้เรื่องนี้มีประสบการณ์นะจ๊ะจ๋าเนี่ยเคยหยิบถ้วยอาหารหมามาใส่ข้าวกินเรียบร้อยแล้วนะ
แต่พี่มินบอกว่า จานใบนั้นอ่ะคือ
เหมือนจานตอนเด็กๆที่ใช้ใช่ไหม
ใช่
ผ่าบ้างนิดนึงความร้อนมันจะได้เข้าไป
อ๋อโอเค
อ่าพร้อมแล้วนะ
โอ้โห ระบบทำลายล้างสูงมาก เดี๋ยวเราจะต้องออกห่างหน่อยนะคะ
ใช่
ค่ะ อันนี้อันนี้ได้ภาพอยู่
อ่า เอาอยู่
เราเอาส่วนมันลงไปก่อน
ใช่ส่วนหนังลงไปก่อน เพราะว่าส่วนหนังนี่แหละมันจะ มันจะสุกช้า นี่หมูกรอบที่เราทอด อืม
เดี๋ยวนะทำไมในนี้สีมันออกเหลืองเหลืองวะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราได้ปลามาแล้วเป็นปลากระพงขาวนะเนี่ยเสียชีวิตน่าจะตกใจ เพราะดูตาตกใจมากน่าตกใจมาก ตาโปนขึ้นมาเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อมานะเดี๋ยวเราจะเอาปลากระพงมาล้างนะครับอันนี้แบบขอดเกล็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ควักใส่ปลา อ่าเบื้องต้นนะครับ เราจะมาหั่นก่อน นี่อภินันทนาการมีสปา
ปากมันเนื้อแน่นขนาดนั้นเลย
อืม เนื้อสวยมาก นะครับเรียบร้อยละ มันชอบ
ซื้ออุปกรณ์ทำด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นฮะมีดเราคมมากนะ คือคมจนแตก ครับเมื่อกี้เราได้ปลากระพงที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำแกงส้มปลากระพงกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว จะมาลุยแกงส้มปลากระพงกันต่อนะเมื่อกี้เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วยอดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
มี ปลากระพงนี่ แล้วก็มีนี่อันนี้เป็นวัตถุดิบลับนะครับเขาเรียกว่าอะไรตัวเอง
ส้มแขกค่ะ
ส้มแขกทำไมถึงเรียกว่าส้มแขกเกิดที่อินเดียเหรอ
เออนั่นสิเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้
นะครับ เดี๋ยวไปหาส้ม <laughs> คำตอบส้มแขกมานะอ่ะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าพริกแกงส้มซึ่งจะแตกต่างกับทั่วไปเพราะว่าเป็นพริกแกงส้มใต้นะครับซึ่งคุณแม่ของจ้าจ๋าเป็นคนทำส่งมาเลยนะจ๊ะจากจังหวัดปัตตานีนี่มีเขียนมาไว้ด้วย
ใช่ แล้วก็จะมี
แกงส้มกทมเรียกแกงเหลือง
อ่า
นะครับ
จะมีอ่าอันนี้คือ มะขามนะคะมะขามเปียกใช่เดี๋ยวเราจะเอาแค่น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียก นี่ด้วย
อ๋ออันนี้อีกหนึ่งอย่าง
item ลับอีกอันนึงนี่นะคะเป็นน้ำบูดูนะคะเราจะใช้แทนน้ำปลานะมันคือน้ำบูดูค่ะ
อืม รสชาติมันจะเค็มๆนะครับมันเป็นน้ำหมัก
ใช่ อืม
ตั้งน้ำก่อน น้ำเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ใส่ไปก่อนนะครับส้มแขกใส่ไปทำไมจ๊ะจ๋า
เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมนะมันไม่ได้เปรี้ยวโดดแต่มันจะเปรี้ยวแบบ
ใช่ ใช่
กลมกล่อม ยังให้อีกแล้ว นี่นะคะตอนนี้สีเข้มขึ้นมากแล้วนะคะเดี๋ยววัตถุดิบต่อไปเราจะเอามาใส่
นะครับพอเครื่องแกงแตกเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ปลากันนะ นี่ ครับใส่ทีละชิ้นเลย
อุ๊ยมีกระตุกด้วยอ่ะ
น่ากลัว <laughs> เดี๋ยวมันกระเด็น นะครับ ช่วงใส่ปลานี่ก็ถ้าสำหรับคนที่ ไม่เคยทำนะครับ ก็ มันมีข้อที่ต้อง ระวังนิดนึงนะ เวลาใส่ปลาลงไปเรียบร้อยแล้วอะครับ เราไม่ต้องยังไม่ต้องไปคนมันนะ เพราะว่า ถ้าเราไปคนมันมากเนี่ย เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะครับ นี่นะครับ พอ เรามาดูนะ พอเรามาดูเนี่ย เนื้อปลามันเริ่มขาวแล้ว เราก็เริ่มใส่ยอดมะพร้าวลงไปได้เลย เราก็จะมาใส่
มะขามเปียก
มะขามเปียก ว้าว
แล
นี่มาแล้วน้ำบูดู
้ว ใช่
ขยับก่อน
เป็นไงบ้างคะ
ได้ละ
ตอนนี้แกงส้มเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติก็จะออกมาประมาณไหนนะ
เอ เดี๋ยวรอเตามา เปรี้ยวหวานเค็มครบรส
อันนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ มีอะไรบ้างนะข้างใน
มีกระเทียมมีพริก
โอเค
นะครับ แล้วตาม
เดี๋ยวก็ไปจัดจานเตรียมทานได้เลยนะคะ ทานได้ยังหรือว่า ขาดวัตถุดิบอยู่
เดี๋ยวไปจัดจานเตรียมทานได้เลย ตอนนี้วัตถุดิบครบแล้วก็เดี๋ยวล้างผักจัดจาน
แล้วทีนี้ก็มี
ได้กินข้าวกับปู่นะ
เอ่อเพื่อนแถวนั้นนะ
เสร็จแล้วนะครับ
ผมก็เคยอยู่ดีแบบไม่รู้
จากอะไรก่อนครับ
เดี๋ยว นะ
กับปู่อะ
ข้าวได้ไหมตุ้ม นิ่มไหม
แล้วเราก็
นี่มินเขาบอกให้พอ
ช้อนอ่ะ
ใส่น้ำอีกนิดนึงนะ
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะมันจะหก
พ่อมันก็ชอบกินข้าวนิ่มนิ่ม
อ๋อห่อสาหร่ายด้วยลืมนี่นะคะ
อ๋อมีหลักสูตร
ไม่มีหรอกก็ใส่ไปมั่วๆแหละแล้วก็
ไปกินด้วยนะโอ้โหไปนั่งกินด้วย
อร่อยไหม โอเค
มันจะมองด้วยนะ
กินด้วยนะโอ้โหได้กับปู่นะ ได้กับปู่นะ
ยิ้มหวานนี่หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
ได้อย่าง
เขาก็มีความสุขนะเขานั่งเล่นไม่ยอม
ชิ้นมันใหญ่เกินปกติมันจะแบบพอดีอ่ะ
ต้องเลือกชิ้นแบบไม่ต้องหนา
อิ่มแล้วแต่ว่ามีอะไรมาเนี่ย อ่ะให้ชิม
อะไรนะ
อร่อยมาก อร่อยไหม อืม เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับขนาดนิ่มแต่ว่า เนื้อไม่ขมเลยนะ
อันนี้คือ อันนี้คือก้านยาวนะคะ
หมายถึงนะก้านลูกทุเรียนมันยาว
ไม่ได้ตัดก้านออก
เอาไปกินก่อนนะจ๊ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบภารกิจวันนี้แล้วนะ สำหรับวันนี้ กว่าจะได้กินกว่าจะได้ทำ กว่าจะน้ำมันกระจัดกระจายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จบแล้วกับกับข้าวกับบ้านวันนี้ ครั้งหน้าจะหาอะไรมาทำกันก่อน เอ้ยครั้งหน้าจะหาอะไรมาทำกันอีก
อ่า
เดี๋ยวเราดู
ต้องไปซื้อแก๊ส
อาจจะพักยาวๆก่อนนะ
นี่ต้องไปซื้อแก๊สปิกนิกเถอะ
จริงๆแล้ว ความสุขที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่สิ่งของเงินตรา หรือของแพงมีราคาหรูๆมากมาย อาจจะเป็นแค่เพียงได้ทำกิจกรรม ได้แสดงความรักต่อกัน ซึ่งนั่นก็คือคนในครอบครัว ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยคุณล้า ลองหันกลับไปมองข้างๆสิครับ และเติมความสุขกับมัน สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าครอบครัว